สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Floodland นะครับ ซึ่งก็คือ เป็นดินแดนที่มีน้ำท่วมนะครับเพื่อนๆ คือน้ำไหลหลากมากเลยก็คือน้ำท่วมนะครับ Flood ก็ เนี่ยครับ เราเลือก clan ได้4 clan ก็คือหมายถึงว่าเราเลือกได้แค่ clan เดียว แต่ว่าเรามีให้เลือก4 clan ว่าเราจะเข้าเป็น clan ไหนนะครับเพื่อนๆ ผมเป็น clan ของผู้หญิงคนนี้นะครับ เป็นวิกตอรี่ เนี่ยครับนิโคลจอห์นสัน เนี่ยครับคนนี้เลย เขาเป็นหัวหน้านะครับซึ่งก็คือเรานี่แหละครับ อันนี้เขาให้Radio Tower นะครับ ให้สร้าง Radio Tower ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ใช้ Radio Tower นะครับ ให้ดูถึงตำแหน่งของค่ายเรานะครับ ให้ส่งสัญญาณไปยังเพื่อนๆ ในเกมมีให้เก็บนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีทั้งเนี่ยครับ อันนี้เป็นอาหารที่เสี่ยงนะครับ ส่วนอันนี้อาหารที่ปลอดภัย แล้วก็น้ำจำเป็นมากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้คือ medicine ก็คือยารักษาโรคนะครับ อันนี้ไม้ อันนี้ rubber ก็คือยางนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น rubbish ก็คือขยะนะครับ เศษขยะก็คือเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็อย่างเช่นขวดน้ำกระดาษอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนนี้ก็ Old World Relic นะครับ ตัวนี้หายากนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Textbook นะครับ ส่วนนี้คือ Radio Battery นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือค่ายเรานะครับ ที่เราเห็น เนี่ยครับ เราสามารถจะเพิ่มคนงานเข้ามาได้นะครับ นะครับ ให้ไปเก็บได้นะครับ เก็บของได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ถ้าเราอยากจะเก็บเห็นไหมครับ Search Site Search Area เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เจ้าตัว Rubbish มานะครับ คือ 50 เนี่ยครับ แต่ว่าผม search ค้างไว้นะครับ มันก็เลยเหมือน bug นะครับ มันยังไม่ไป search ให้ ก็เลยต้องลบออก เนี่ยครับ ตรงส่วนนี้ต้องลบออกก่อน โอเค ในแถบนี้นะครับ สามารถค้นหาได้นะครับ มันจะมีของที่จำเป็นอยู่นะครับ เพื่อนๆ ทั้งน้ำทั้ง textbook แล้วก็เนี่ยครับ ทั้ง Old World Relic นะครับ อันนี้สำคัญเพื่อนๆหาพยายามหาให้ได้นะครับ ขยายพื้นที่นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ที่ใกล้ๆนี้ไป search น้ำ search พวกไม้พวกขยะอะไรมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอามาให้คนในกลุ่มได้ทานนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ อันนี้เป็นส่วนของ Survival นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ Fishing Dock ก็คือเอาไว้หาอาหารนะครับ อันนี้ Well-being มี Herbal Station นะครับ ก็คือเป็น เกี่ยวกับ ร้านที่เป็นสมุนไพรนะครับ เอาไว้สำหรับผลิตยา ส่วนอันนี้เป็นบ้านนะครับเพื่อนๆ เป็นบ้าน อันนี้ cabin นะครับ บ้านนี้ก็จำเป็นนะครับ เพื่อนๆต้องสร้างไว้หน่อยนะครับ ผมพยายามจะสร้างบ้านให้นะครับ เพราะว่าทุกคนต้องอาศัยอยู่ในบ้านนะครับ อันนี้ insufficient นี่เดี๋ยวต้องมาแยกตรงนี้กัน อันนี้เร่งความเร็วได้นะครับ ตรงนี้ให้ถึงเช้า ประมาณ6โมงนะครับ ก็จะตื่นกัน เนี่ยครับ แล้วก็ไปสร้างบ้านสร้างอะไรที่เรากำหนดไว้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้อัปเกรดได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเป็น medium storage อัปเกรดได้ นี่ อันนี้ก็อัปเกรดได้นะครับ ให้ดูใหญ่ขึ้น อันนี้ search นะครับ อย่างที่บอกไป search ไม้ search พวกขยะอะไรอย่างเงี้ยครับ ดีนะครับเพื่อนๆ อันนี้ เดี๋ยวผมต้องสร้างที่ตกปลาก่อนนะครับ อันนี้คือส่วนที่เราสามารถที่จะอัปเกรดของได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ มันจะมีในส่วนของเนี่ยครับ survival growth ก็คือสิ่งที่เอาไว้เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ เนี่ยครับ เราก็ develop ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ คือ research over relic นะครับ นี่ตัวนี้เลย เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆมีก็กดได้เลยนะครับ มันเป็นการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดพยายามอัปเกรดให้หมดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ เนี่ยครับ เนี่ยครับ กดให้มันครบนะครับ แล้วมันก็จะอัปเดตให้ ต้องพยายามอัพให้หมดนะครับ อย่างที่บอก นี่มีพลาสติกรีไซเคิลด้วยนะครับ Research Charcoal ก็อัพให้หมดเลยนะครับ Charcoal Oven อันนี้ Metal Small Forge นี่ Blacksmith นะครับ ก็ลงสร้างอาวุธ ทั้งหลายนะครับ นี่ Charcoal Oven เป็นเตาที่หลอมพวกถ่านหินนะครับเพื่อนๆ นี่ plastic recycle plant เป็นโรงงานเนี่ยครับรีไซเคิลพลาสติกนะครับ ก็เอามาใช้ประโยชน์ให้ได้สูงสุดนะครับเพื่อนๆ นี่ charcoal factory นะครับ ตอนแรกเราต้องอัปเดต charcoal oven ก่อนนะครับ ถึงจะได้ charcoal factory เป็นโรงงานถ่านหินเลยนะครับ อันนี้ blacksmith นะครับ เราต้องสร้าง small forge ก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วถึงจะสร้าง blacksmith ได้ก็คือโรงผลิตอาวุธนี่แหละครับ เนี่ยครับ อัพไปให้หมดนะครับ พยายามอัพให้หมด นี่ extra concrete worker นะครับ ก็จะได้คนงานที่เก่งเกี่ยวกับการทำคอนกรีตนะครับเพื่อนๆ นี่อัพเต็มแล้วนะครับ อันนี้คือ growth นะครับเพื่อนๆ คือการเจริญเติบโตในเรื่องของการสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับ ส่วนอันนี้ survival ก็คือหาเลี้ยงชีพตัวเองนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับโรงครัว แล้วก็การตกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้องอัปเดตนะครับ อัปเดตให้หมด นี่ water still นะครับ เดี๋ยวก็จะสร้างโรงเนี่ยครับ water purify ก็คือน้ำที่กลั่นนะครับโรงกลั่นน้ำนะครับเพื่อนๆจำเป็นนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีน้ำสะอาดไว้กินนะครับเพื่อนๆ นี่ อัพให้หมดนะครับ นี่เป็นฟาร์มนะครับ ฟาร์มเลี้ยงปลาหรือเปล่า Shellfish Farming Center นี่เนี่ยครับ ก็อันนี้เป็นที่ตกปลานะครับ แล้วก็เป็นharbor นะครับ ก็คือ เหมือนเป็นที่ตกปลาเนี่ยครับ ที่ว่า <laughs> มันเหมือนจะเป็นที่แหล่งใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นเหมือนเป็นที่ยื่นออกมาแล้วก็เป็น harbor ก็คือเป็นแหล่งของการตกปลานะครับ เพื่อที่จะให้เราตกปลาได้มากขึ้นนะครับ เพื่อนๆเห็นเบ็ดไหมครับ ที่อยู่ล้อมรอบเลย นี่ Insect Hut แมลงเหรอ นี่ Baker Station Small Farm อันนี้ฟาร์มขนาดเล็กนะครับ นี้ก็ small mill นะครับ ก็คือกังหัน อันนี้ mill ก็คือกังหันขนาดใหญ่ อันนี้ฟาร์มใหญ่ขึ้นนะครับ เฮ้ยเบเกอรี่ มีเบเกอรี่ด้วยนะครับ Insect Farm ไม่รู้ว่าเอาไปเลี้ยงมันเป็นแมลงชนิดไหน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่แมลงกินได้นะเพื่อนๆ ตัวด้วงอะไรอย่างเงี้ยครับ กินได้นะครับ อัพให้หมดนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับ Advanced Mill เห็นไหมครับ นี่ Bake Shop แล้วก็ Farm Street นะครับ Farm Street นี่คือสูงสุดแล้วนะครับเพื่อนๆ หมดแล้ว นี่คืออัพหมดแล้วนะครับ นี่ Exploration นี่ Radio Tower เนี่ยครับที่ผมบอก แล้วก็นี่เราก็มาอัปเดตตรงนี้ต่อนะครับ อ๋อ มีนั่งเรือไปสำรวจได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเค อันนี้อุปกรณ์การปีนนะครับ อันนี้เริ่มสร้างแบบเรือลอยน้ำได้ อันนี้คืออุปกรณ์การดำน้ำนะครับ นี่เราสร้างอุปกรณ์การปีนแล้วนะครับ อันนี้เริ่มจะอัปเดตขึ้นมาอุปกรณ์การปีนนะครับ นี่ large storage เลยหูเป็นโรงเก็บขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆ นี่ที่เลื่อยไม้นะครับ hacksaw sledgehammer โหค้อนขนาดใหญ่ค้อนปอนนะครับ อันนี้ตัวเชื่อม welding torch โอเค อุ้ยระเบิดด้วย TNT Production สามารถทำระเบิดได้นะครับ Electrical Electronic Chip Product ทำได้ด้วยเหรอ แสดงว่าคนก็มีความรู้อยู่นะครับ ถึงได้สร้างได้อย่างนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ ครบ อันนี้เป็นเต็นท์นะครับที่เป็นที่รักษาผู้ป่วย โอ้แล้วก็ทำเป็นโรงพยาบาลเลยนะครับ ใหญ่มาก เนี่ยครับ เป็นแฮกเป็น shack ธรรมดา นี่คือเต็นท์ง่ายๆ shack แล้วก็มาบ้านนะครับ หลังบ้านเป็นบ้านหลังใหญ่ขึ้นที่ผมสร้างไปเมื่อกี้ จะเป็น cabin นะครับ แล้วมาเป็น house ก็คือบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ ส่วนนี้เป็น herbal station นะครับ ก็เกี่ยวกับพวกสมุนไพรทั้งหลายนะครับ เรียบร้อย นี่อัปเดตนะครับ นี่เป็นคลินิกเลยหูนี่เป็น dormitory นะครับ ก็คือเป็นเหมือนเป็นหอพักเลยขนาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้คือ pharmacy ให้เราสามารถผลิตยาเองได้ นี่มี distillerนะครับ distillery mode ก็คือการปรุงยานะครับเพื่อนๆ เป็นการปรุงยา โอเค อันนี้ต้องรอ electric ก่อนนะครับ ยังไม่มี โอเค get เดี๋ยวต้องรอทำไฟก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทำไฟ เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆหมดแล้วนะครับ กับการอัปเกรด มีเท่านี้นะครับ ตอนนี้เราก็สร้างอะไรได้หมดแล้วนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ ตอนนี้เราสร้างทั้งคลินิกเนี่ยครับ แล้วก็ทั้งร้านขายยาก็คือร้านปรุงยานะครับ เป็นแหล่งปรุงยา เนี่ยครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโรงสร้างซีเมนต์นะครับ อันนี้ก็ทำอาหารเกี่ยวกับอาหารที่เสียนะครับ พวกปลาเน่าพวกอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ เป็นท่าเรือ นี่ก็พลาสติกรีไซเคิลนะครับเพื่อนๆ นี่แล้วก็อันนี้เป็นdormitory นะครับ ก็คือหอพักนะครับ มันจะจุคนได้เยอะขึ้นนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ จุคนได้เยอะขึ้น อันนี้ sawmill นะครับ กังหันลม อันนี้สถานีวิทยุนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ locate finder camp ก็คือเราสามารถที่จะสร้างแคมป์ที่ไหนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยผมตั้งไว้ตรงนี้นะ แต่ว่าต้องรอให้ เพื่อนๆเราสามารถเดินทางมาถึงด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเดินทางมาไม่ถึงเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้การติดต่อไป นะครับ เพื่อหาแหล่งของที่จำเป็นเนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น PA นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นท่าเรือเหมือนกัน ที่จะต้อนรับ ผู้คนนะครับ ที่จะเดินทางเข้าออกมา นี่ ครับ อันนี้ก็ bake shop นะครับ เพิ่มคนเข้าไปได้เนี่ยครับ มันจะปรุงอาหารให้เราเป็นอาหารที่ดีนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นฟาร์มนะครับ ยัง small farm คือยังสร้างไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆ อันนี้ renovate house ก็ประมาณนี้นะครับเกม แล้วก็ตามหากลุ่มเพื่อนๆที่ สาบสูญนะครับ ก็คือมันเป็นเหมือนช่วงวิกฤตนะครับ นี่ครับ นี่มันจะมีของใหม่มานะครับเพื่อนๆ ก็คือ soybean นะครับ เป็นถั่วเหลือง แล้วก็เนี่ยครับ เทอร์ไมต์นะครับ ระเบิดปะเนี่ย อ๋อ in herbal station building to it นะครับ เทอร์ไมต์ <laughs> เอ๊ะ เหมือนไอ้นั่นเลยเนาะ พวก เห็บนะครับ เทอร์ไมต์ เนี่ยครับ อันนี้ไดนาไมต์นะ TNT นะครับ เอาไว้ใช้ระเบิดนะครับ น่าจะเกี่ยวกับเทอร์ไมต์ อันนี้ soybean นะครับ ยังไม่เจอนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ต้องมาสำรวจเอา นี่ อันนี้คือ rope นะครับ เราสามารถสร้างเองได้นะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนเอาจากโรงงานพลาสติกเนี่ยครับ เนี่ยครับ โรงงานพลาสติกอันนี้ เนี่ยครับ เปลี่ยน Standard Mode เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เป็น rope เปลี่ยนมาเป็น rope นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันก็จะสร้าง rope ขึ้นมาเรื่อยๆให้เรานะครับ เนี่ยครับ เราก็ดูว่าเราได้หรือยัง เปลี่ยนได้นะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนได้ เนี่ยครับ อันนี้ sawmill ก็คือโรงเลื่อยนะครับ เนี่ยครับ จะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ scaffolder นะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เป็น pharmacy ร้านยานะครับ ก็เนี่ยเป็นเทอร์ไมต์ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์ก็คืออันนี้นะครับ ใช้ในผับได้นะครับ เห็นไหมครับ ต้องหา herb ชนิดนี้นะครับ เพื่อที่จะมาปรุงเป็น เนี่ยครับ เป็นเบียร์ เห็นไหมครับ herb ตัวนี้ herb เห็นไหมครับ มาปรุงเป็นเบียร์ อันนี้เทอร์ไมต์น่าจะเกี่ยวกับระเบิดนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ ต้องใช้ 2 ตัวนี้ซึ่งเรามีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ Standard Mode นะครับ ส่วนนี้เป็น Isolation Ward อันนี้เป็นรักษานะครับ ส่วนอันนี้ก็พักนอนได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นหอพักนะครับ หอพัก นี่ Standard Mode ก็ผลิตเหล็กแท่งนะครับ อันนี้ lockpick เนี่ยครับ กุญแจ เห็นไหมครับ สามารถผลิตกุญแจได้ เพื่อนๆก็เปลี่ยนได้นะครับ ให้มันสร้างอะไรให้เราก็แล้วแต่นะครับ เปลี่ยนได้ อันนี้ก็ผลิตอาหารดีให้เรานะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สิ่งของไหนที่มันหายากเพื่อนๆก็เปลี่ยนให้กับโรงงานที่เรามีนะครับ ให้มันสร้างให้เราเนี่ยครับ เชือก อะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ scaffolding นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ แอลกอฮอล์หมด เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นเบียร์ให้เราเรียบร้อย ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อยากจะให้สร้างอะไรนะครับ อันนี้สร้างเป็นกุญแจนะครับ lockpick โอเค เพราะว่า lockpick ถ้าเรามีเนี่ยเอาสามารถที่จะไปเปิด กุญแจที่หีบสมบัติหรือว่ากล่องหรือว่าลิ้นชักอะไรที่มันแอบเอาไว้นะครับ หมายถึงว่ามันล็อกอยู่แล้วสามารถใช้ lockpick นี้ได้นะครับ ก็สามารถไขได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องหาเองนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบพวกนี้เราสร้างได้เองนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Floodland นะครับ ก็คือแผ่นดินที่น้ำท่วมแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือเป็นแผ่นดินที่เหลือแค่นิดหน่อยเป็นหย่อมๆ นอกนั้นเป็นน้ำหมดเลยนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ เกมตัวเกมก็น่าเล่นนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเกมนี้ใช้เวลานานมากนะครับ ในการฟาร์มของบอกไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการความเร่งด่วนเนี่ย เล่นเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจนะครับ มันต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ ในการฟาร์มของกว่าจะได้แต่ละชิ้นแต่ละอย่างค่อนข้างนานนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับ MaMo Channel ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ